วันนี้นะคะมีลูกค้าของนิวค่ะ เป็นหนึ่งในลูกค้าที่นิวส่งเขาเข้าระบบ Kronofogden ก็คือหน่วยงานตามหนี้ในเครือรัฐบาลนะคะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ พอดีตอนเช้าเขาโทรมาเพื่อขอเจรจาในการปิดยอดค่ะ แล้วเขาก็ให้เหตุผลนะคะว่าสาเหตุที่เขาไม่ได้ชำระต่อเนื่องแล้วเป็นผลทำให้นิวนะคะ ส่งเขาเข้าระบบ Kronofogden เนี่ยด้วยภาระด้วย วิกฤตเศรษฐกิจต่างๆนู่นนี่นั่นเนาะแต่สำหรับนิวนะคะหน้าที่นิวก็คือ รับฟังค่ะ แต่ก็ไม่มีข้อความคิดเห็นใดๆนะคะ ก็รับฟังเขาแบบตั้งใจค่ะ แล้วก็เห็นใจเขาเนาะ ซึ่งเราก็บอกเราก็ทำตามหน้าที่ของเราที่จะต้องส่งคุณเข้าระบบเนาะก็คือคุยกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาต้องการที่จะขอความเห็นใจนะคะ ในเรื่องของการลดหย่อน ดอกเบี้ยนู่นนี่นั่นเนาะเพราะเขาต้องการที่จะปิดยอด เพราะว่าเขาก็ไม่ใช่ว่ามีแค่บริษัทเราบริษัทเดียวที่เขาเป็นหนี้แล้วหนี้เนาะเขาก็มีอีกหลาย ๆ บริษัทที่เขาเป็นหนี้และเขาต้องการที่จะต้องปิดเขามีความจำเป็นที่จะต้องปิดยอดภายในเดือนนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องทำการไปเริ่มทำงานกับงานใหม่ของเขาเนาะซึ่งที่นิวตกใจนะคะ ตรงที่ว่าเขา เปิดใจแล้วก็เล่านะคะ บอกเล่าว่างานที่เขาทำเนี่ยก็คือในสายอาชีพของคุณนริศค่ะ ก็คือคุณนริศนะเนาะก็คือประมาณว่าเกี่ยวกับพวกนักข่าวนักหนังพวกทำข่าวทั่วไปในประเทศสวีเดนเนาะซึ่งเขาบอกว่ามันมีผล กับประวัติของเขาเขาจำเป็นที่จะต้องเคลียร์ตัวเองให้ขาวสะอาดที่สุด เพราะว่าอย่างน้อยนะคะเขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ย เขาเคลียร์หนี้ที่ คงเหลืออยู่ในระบบตามหนี้ในเครือของรัฐบาลนะคะ ก็คือ Kronofogden blacklist เนาะ blacklist เนี่ยเขาบอกว่าเคลียร์ยอดหมดแต่ติด ประวัติก็คือ anmärkning นะคะ 3 ปี มันก็จะดูดีกว่าที่มียอดเงินคงเหลือเป็นหนี้อยู่ แล้วก็ กลับมาทำแบบว่ามาทำงานหน้าที่แบบว่าคุณนฤทธิ์เป็นนักข่าว นู่นนี่นั่นเนาะเขาก็เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สมควร ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเขาบอกว่า ในสายงานเกี่ยวกับราชการตรงเนี้ยคือเครดิตคือมีส่วนสำคัญมากๆ ตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ที่นิวได้รับจากเขาเนาะเพราะเขาก็ทำงานอยู่ในวงการนี้เนาะเกี่ยวกับพวกนักข่าวพวกทำแบบเขียนหนังสือเขียนกับทำหนังสือพิมพ์นู่นนี่นั่นเนาะในเครือข่าวต่างๆ ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในวงการนักข่าวนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้นิวรู้สึกว่าอุ๊ยมีลูกค้าแบบนี้ด้วย แล้วก็นิวก็ส่งเขาเข้าระบบติดแบ็คลิสต์ไปเนาะก็รู้สึกแบบแอบขำอยู่ตกขำแล้วก็ตกใจอยู่ในใจเนาะแต่ก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรมากมายก็คือรู้สึกแบบอ๋อโอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนิวก็เลยแนะนำเขานะคะ แนะนำว่าให้เขาโทรไปคุยกับทาง Kronofogden ก็คือหน่วยงานตามหนี้ในเครือของรัฐบาลค่ะ เพราะว่าเขา รับเรื่องรับทุกอย่างจากนิวไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยนะคะคงเหลือแล้วก็ยอดคงเหลือณปัจจุบันจะต้องโทรไปคุยกับทาง หน่วยงานนั้นแทน เพราะว่านิวไม่สามารถที่จะมาคำนวณได้เนาะเพราะตัวเลขตัวยอดทุกอย่างเนี่ยจะอยู่กับทาง ความรับผิดชอบของหน่วยงานตามหนี้ในเครือรัฐบาลก็คือ Kronofogden นะคะเพราะว่า เขามีหน้าที่คำนวณยอดต่างๆ อีกอย่างหนึ่งดอกเบี้ยในการคำนวณของ Kronofogden นะคะเขาจะคิดเป็นรายวันค่ะ ดอกเบี้ยจะวิ่งทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นยอดจะไม่คงนิ่ง จะไม่อยู่เฉยนะคะ ตรงนี้นิวก็เลยบอกให้เขาไปติดต่อคุยกับเขานะคะ ถามยอดณปัจจุบันณวันนี้ เพราะว่าถ้าเกิดถามพรุ่งนี้ยอดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนิวก็บอกเขาเนาะก็เลยให้เขา โทรไปติดต่อแล้วก็ค่อยเอายอดมาคุยกับนิวแล้วเราก็มาสรุปกันว่าจะชำระแบบไหนชำระแบบติดยอดเลย หรือว่าเราดูแล้วเราพิจารณาอาจจะลดหย่อนให้หรือไม่ก็ชำระเป็นงวดๆเนาะตรงนี้ก็ เป็นเกร็ดความรู้นะคะ2อย่างที่นิวอยากจะมาแบ่งปันในเคสของลูกค้าของนิวนะคะก็คือ 1. การที่ สายงานอาชีพบางอย่างนะคะมีผลกับเครดิตของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราติดแบ็คลิสต์ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงค่ะที่จะไม่ได้รับงานนั้นที่เราไปสมัครเนาะอาจจะถูกปฏิเสธ 2 นะคะ เมื่อเราเป็นหนี้ถูกส่งเข้าระบบในเครือของ Kronofogden นะคะก็คือหน่วยงานตามหนี้ในเครือของรัฐบาลเนี่ย ดอกเบี้ยจะวิ่งทุกวันนะคะวิ่งทุกวัน ซึ่งตรงเนี้ยทางหน่วยงานนั้นเขาจะเป็นคนคำนวณไอ้บริษัทอย่างนิวนะคะที่ส่งไปจะไม่มีสิทธิ์คำนวณเพราะว่าเราไม่รู้ว่ายอดณปัจจุบันเท่าไหร่เราส่งไปเท่านั้น แต่หลังจากนั้นเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของทางหน่วยงานตามหนี้ในเครือรัฐบาลก็คือ Kronofogden นะคะทำหน้าที่คำนวณว่ายอดณปัจจุบันวันนี้เท่าไหร่ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องเช็คดีๆนะคะ ถ้าจะให้ดีเลยอย่าแบบพลาดเข้าไปในระบบนั้นนะเพราะว่าดอกเบี้ยวิ่งทุกวันค่ะ คลิปนี้เนาะนิวก็อยากจะมาแบ่งปันเกร็ดความรู้นะคะ ในสายงานอาชีพที่นิวทำค่ะ ก็คือสินเชื่อเนาะแล้วก็ เป็น เรื่องบอกเล่าเนาะจากประสบการณ์จริงของลูกค้านิวเองเนาะเขาก็ยินดีให้นิวมาบอกเล่าค่ะ เพราะนิวก็ขออนุญาตเขาแล้วนะคะ ไม่ได้ว่าอยู่ดีก็ ทะเลอทะล่าเอามาเล่ามาแบ่งปันเนาะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็sensitive สำหรับลูกค้าเนาะแต่ใดๆเลยก็ต้องขอบคุณเขาค่ะ อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นนักข่าวด้วยเนาะเป็นแบบทำเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ เขียนหนังสือพิมพ์เขียนข่าวเนาะเป็นอะไรที่แบบโอ้ เข้าท่าเนาะ ใดๆเลยคลิปนี้นิวก็ต้องขอฝากเอาไว้ณเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋าโชคดีกันทุกๆท่านนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย